สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ คลิปนี้ได้น้อมนำคติธรรมคำสอน คุณครูบาอาจารย์มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเช่นเคย คลิปนี้ท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร แห่งวัดถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร บอกกลั้นใจว่าสองคำ ก่อนหัวถึงหมอน ทำตามท่านว่าเห็นผลแน่นอน พบทางสว่าง ก่อนจะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการให้ธรรมทาน เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันนะครับ เคยเล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่า ศิษย์ผู้หนึ่งของท่านมีความทุกข์ใจมาก เพราะถูกขอยืมเงินไปสองแสนบาท ซึ่งในเวลากว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว นับว่าเป็นเงินจำนวนมาก สัญญาว่าจะใช้คืนเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืน จำเป็นต้องใช้ ไปขอคืนก็ปฏิเสธบิดพลิ้วต่างๆนานา เจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้จริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ ได้อ้อนวอนขอให้ท่านพระอาจารย์ ท่านช่วยภาวนาให้ได้เงินคืน เพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่ได้คืนต้องแย่แน่ ท่านอาจารย์ท่านได้เล่าว่า ท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะบอกให้วิธีให้ช่วยตัวเอง ทำเองตามท่านบอกแล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่ และท่านก็บอกวิธีให้เขา เขาก็ทำตาม และเขาก็ได้รับเงินคืนตามจำนวนที่ให้ยืมไป วิธีท่านอาจารย์ฟั่น ท่านบอกศิษย์ของท่าน เพื่อให้ได้เงินคืนก็คือ ทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระแล้วให้อธิษฐานจิต ขอให้ผู้เป็นลูกหนี้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิด อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ แล้วก็หยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาด ไปเพ่งจิตไปที่คำภาวนา พุทโธ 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 นั่นเอง ภาวนาไปเรื่อยๆ จะกี่วัน กี่เดือน กี่ปี แล้วแต่จิตของเขาจะรวมได้เมื่อไร ก็เมื่อนั้นจะได้เงินคืนตามจำนวนที่เขาขอยืมไป ท่านอาจารย์เล่าว่า วันสองวันเท่านั้น ศิษย์ของท่านก็ทำสำเร็จ เข้ามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแช่มชื่น มีความสุข และเล่าให้ท่านฟังว่า เขาได้เงินสองแสนที่ให้ยืมไปกลับคืนมาครบถ้วนแล้ว หลังจากทำตามที่ท่านพระอาจารย์สอน ท่านบอกว่าเขาเล่าว่า เมื่อเขาอธิษฐานแล้ว ก็หยุดคิดถึงเงิน หยุดคิดถึงคำอธิษฐาน ตั้งใจภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ เท่านั้น จนกระทั่งวันที่สองหรือวันที่สามต่อมา จิตก็สงบ เกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วน ไม่บิดพลิ้วอีกต่อไป เขาก็ได้ใช้เงินนั้นสบายใจ ไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใส เมื่อสอนศิษย์ต่อไปว่า ให้พากันช่วยตัวเองตามวิธีง่ายๆ ที่ท่านแนะนำเถิด จะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินขาดอีกต่อไป จุดกำเนิดบทภาวนาพุทโธ คนไทยเราได้ยินและรู้จักบทภาวนาพุทโธมานาน แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่า บทภาวนานี้เริ่มใช้กันมาตั้งแต่สมัยใด ส่วนผู้เขียน พระศาสนโสพล พิจิตรทิตวันโน เองเริ่มใช้บทภาวนาพุทโธมาตั้งแต่เริ่มบวชเป็นสามเณรใหม่ๆ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เพราะวัดสายธรรมยุตทั้งหมดนิยมใช้บทภาวนาพุทโธมาตั้งแต่ยุคแรกจนถึงปัจจุบัน ผู้เขียนเป็นพระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต แต่หลักฐานที่จะยืนยันว่า บูรพาจารย์ท่านสอนสืบเนื่องกันมาตั้งแต่เมื่อใดนั้นยังไม่ปรากฏชัด ผู้เขียนสันนิษฐานว่าคำว่าพุทโธนี้น่าจะเกิดขึ้นมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยพุทธกาล เพราะพุทโธเป็นคำบาลี ซึ่งไม่มีคำไทยปนอยู่เลย หรือถ้าไม่เกิดในสมัยพุทธกาล ก็น่าจะเกิดในประเทศศรีลังกา ที่เป็นเสมือนปราการอันมั่นคง ของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ซึ่งใช้ภาษาบาลีเป็นภาษาหลักในการจารึกพระไตรปิฎกและคัมภีร์อื่นๆ หรือถ้าไม่เกิดในประเทศศรีลังกาก็คงจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอน อาจจะในสมัยที่พระพุทธศาสนา ลังกาวงศ์เข้ามาสู่ประเทศไทย แล้วไปมั่นคงอยู่ที่นครศรีธรรมราช เมื่อราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย หรือมิฉะนั้นก็เกิดในสมัยสุโขทัย ตอนต้น พุทธศตวรรษที่สิบเก้า เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงอัญเชิญพระพุทธศาสนาลังกาวงศ์ จากนครศรีธรรมราชไปประดิษฐานที่สุโขทัย แต่ที่ยืนยันได้ชัดเจนก็คือคำว่า พุทโธ นี้เป็นบทภาวนาที่ใช้กันมาตั้งแต่ สมัยอยุธยาแล้ว เพราะปรากฏหลักฐานจากหนังสือ มูลกรรมฐานฉบับใบลานเก่าซึ่งกล่าวถึง ปรากฏการณ์ที่เกิดจากการปฏิบัติสมาธิของพระกรรมฐานในสมัยนั้น เช่นปีติห้า ยุคลธรรมหกและสุขสมาธิ หนังสือมูลกรรมฐานมีอยู่ที่วัดราชานิวาสวิหาร สร้างเมื่อจุลศักราช หนึ่งพันยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่ วัดราชานิวาสวิหารเป็นวัดกรรมฐานมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ในสมัยที่เป็นวัดกรรมฐานชื่อ วัดสมราย ซึ่งพระสงฆ์สายธรรมยุต ยุคแรกก็ถือกำเนิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ จึงเป็นธรรมดาที่พระสงฆ์ สายธรรมยุตจะนิยมเจริญ กรรมฐานด้วยบทภาวนาพุทโธมาตลอดจนถึงสมัยปัจจุบัน บางคนอาจจะคิดว่าการภาวนาพุทโธนี้ มีเฉพาะในหมู่พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เพียงสายเดียวเท่านั้น จริงๆแล้วการภาวนาพุทโธ เป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ไทยปฏิบัติกันมานานแล้ว เป็นเพียงแต่ว่าในปัจจุบันนี้ มีวิธีเจริญกรรมฐานในแบบของพม่าเข้ามาหลายรูปแบบ จึงทำให้ บทภาวนาเปลี่ยนไปจากเดิม แต่ก็ไม่ใช่ทุกสำนัก เพราะพระสงฆ์ไทยส่วนใหญ่ ก็ยังคงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธ ในการเจริญกรรมฐานกันอยู่ทั่วไป การภาวนาพุทโธพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ การภาวนาพุทโธ พร้อมกับกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ไทย นิยมปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ คือเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ เมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ก็น่าจะมาจากเหตุผลห้าประการ คือ หนึ่ง เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่น จึงทำให้จิตใจสงบได้เร็วขึ้น สอง เพราะภาวนาง่ายไม่อึดอัด สาม เพราะเป็นตัวยึด ที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นก็ย่อมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันได สำหรับเกาะตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ สี่ เพราะอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออก มีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะและวิปัสสนา ยิ่งเมื่อนำเอาพุทโธเข้ามาภาวนาควบคู่กัน พลังแห่งพุทธานุสติ กับอานาปานสติ ที่ผนวกกันก็ยิ่งทำให้จิต สงบมากขึ้น ห้า เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธ ที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่า พุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทาง ให้จิตทำงานได้คล่องเท่านั้น เพราะในความเป็นจริง การภาวนาพุทธ เมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออก ก็คืออานาปานสตินั่นเอง อานุภาพของบทภาวนาพุทโธ พุทโธเป็นบทภาวนาที่นิยมกันมาก ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยโบราณ จนถึงปัจจุบัน แม้จะไม่ได้ ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตาม เพราะภาวนาแล้ว ก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย เช่น ทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิ หรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ บางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักใกล้ตาย นักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ก็ไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตยึดเหนี่ยว อารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้ตลอดเวลา แม้ตายก็ย่อมไปสู่สุคติ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตเตสังกิลิเถ ทุกขติปาติกังขา จิตเตอสังกิลิเถ สุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองเสียแล้ว ทุกขติก็เป็นอันหวังได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง ผ่องใส สุคติก็เป็นอันหวังได้ มัชฌิมานิกาย มูลปัณณาส พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองข้อที่เก้าสิบสอง ชาวพุทธทั่วไป จึงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธ ในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเวลาใกล้ตาย เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใสไม่เศร้าหมอง อานุภาพของพุทโธนั้นหลวงปู่มั่นเล่าว่า มีพระภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ แม้ขณะมรณภาพก็ภาวนาพุทโธอยู่ หลวงปู่มั่นตามดูจิตของพระภิกษุรูปนั้น ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าว่าก่อนภาวนา ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาไหน บ้างก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มีก็นอนอย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เราชอบคิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนา อาจจะภาวนาพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ สักสองสามครั้ง ก็ได้ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ ทำอย่างนี้ทุกวันจนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นรำคาญ ต้องทำเป็นอารมณ์ชินอย่างนี้ ถือว่าทรงญาณในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาด มันจะบกพร่อง ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอน ท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอกราบอภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ ท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง ได้พบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ ช่องมีดี แชนแนล ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ